สวัสดีค่ะ Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ย้ายทีมที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ มีนักเตะ สาม คนที่เราจะคุยกัน อเล็กซานเดอร์ อิซัก มาร์ค เกฮี แล้วก็ลีโอนี ข้อมูลเราก็มาจากนักข่าวที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่าง The Athletic Fabrizio Romano The Times แล้วก็อีกหลายเจ้าเลย
ครับผม
เป้าหมายก็คือกลั่นกรองข้อมูล ทำความเข้าใจสถานการณ์ของแต่ละคนเอ่อโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูล
ครับ ตลาดช่วงนี้ข่าวเยอะจริง
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่า เคสที่ดูจะเข้มข้นสุดอเล็กซานเดอร์ อิซักกับนิวคาสเซิลค่ะ เห็นว่ามีรายงานจากเดวิดโอนสตีนที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจมาก
ๆ ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
เขาบอกว่าอิซักแจ้งกับนิวคาสเซิลไปแล้ว ชัดเจนเลยว่าไม่อยากกลับมาเล่นให้ทีมแล้ว
ใช่ครับ ไม่ว่าดีลย้ายทีมมันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม
ใช่ค่ะ คือมองว่าเส้นทางอาชีพกับสโมสรมันจบแล้วจริง
โอ้โห ท่าทีแข็งกร้าวเหมือนกันนะเนี่ย
ๆ ดูแรงมากค่ะ แล้วก็มีพอล จอยส์กับเบน เจคอบส์ก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันด้วย เรื่องความตึงเครียดนี้
ครับผม คือความตึงเครียดเนี่ย ดูเหมือนมันจะเริ่มเริ่มหลังนิวคาสเซิลปฏิเสธข้อเสนอเอ่อที่ว่ากันว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลไป แล้วก็เหมือนจะไม่มีการคุยเรื่องสัญญาใหม่ด้วย มันก็อาจจะทำให้นักเตะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าไหร่
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ
ครับ โดยเฉพาะพอมีทีมใหญ่ ๆ สนใจเข้ามา และยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ นะครับ อย่าง The Times กับ Mirror เขาก็รายงานว่าอิซักย้ายออกจากบ้านเช่าที่พอนทิแลนด์แล้วด้วย
ที่ค่าเช่าแพง ๆ ใช่ไหมคะ เกือบ เจ็ดพัน ปอนด์ต่อเดือน
ใช่ครับ แพงมาก ซึ่งทาง Team Talk หรือ Sky Sports ก็มองว่ามันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าอยากย้ายทีมจริง
แต่ประเด็นคือนิวคาสเซิลก็ยังยืนยันว่าไม่ขาย หรือถ้าขายก็คือราคาแบบสูงลิ่วเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์
ๆ ครับ ตั้งราคาสูงมาก
พอสถานการณ์เป็นแบบนี้นักเตะแสดงท่าทีชัดเจนขนาดนี้ มันส่งผลต่ออำนาจต่อรองของนิวคาสเซิลไหมคะ ถึงจะตั้งราคาสูงก็เถอะ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือการที่นักเตะอยากย้ายออกชัดเจนเนี่ย มันสร้างแรงกดดันให้สโมสรแน่นอนอยู่แล้วครับ ถึงจะตั้งราคาสูงไว้ก่อน แต่ถ้ามันยืดเยื้อไปเรื่อยๆ เอ่อ มันอาจจะส่งผลเสียต่อบรรยากาศในทีมได้ แล้วก็อาจจะทำให้สุดท้ายถ้าต้องขายจริง ๆ อาจจะได้ราคาตามที่ตั้งไว้แต่แรกก็ได้ สโมสรก็ต้องชั่งน้ำหนักดูครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงนิวคาสเซิลกับอิซักแล้ว มาดูฝั่งลิเวอร์พูลบ้าง เหมือนกำลังเดินหน้าหาเซนเตอร์แบ็กใหม่
ครับผม
ซึ่งเป้าหมายที่ดูชัดเจนที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลสนะคะ
ใช่ครับ เกฮีนี่ชื่อมาแรงมาก
ฟาบริซิโอ โรมาโนก็รายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วด้วย
ครับ การตกลงส่วนตัวได้ก่อนนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่ว่า จุดสำคัญเลยคือการคุยค่าตัวกับพาเลส
ใช่ค่ะค่าตัวนี่แหละประเด็น
The Times รายงานว่าเริ่มคุยกันแถวๆ สามสิบ ล้านปอนด์ บวก Add-ons อีก ห้า ล้าน
พอล จอยส์ก็ยืนยันตัวเลขประมาณนี้เหมือนกัน สามสิบถึงสามสิบห้า ล้าน
ครับ แต่พอล จอยส์ก็บอกว่าดีลนี้คืบหน้ามากที่สุดแล้วด้วยนะ
อ้าว จริงเหรอคะ
แต่พาเลสก็น่าจะอยากได้สูงกว่านั้นนิดหน่อย อาจจะแถวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้าน เพราะถึงนักเตะจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว แต่เขาก็เป็นตัวหลักของทีม
อืม แต่สัญญาเหลือปีเดียวปกติราคามันน่าจะลงใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับ แต่มันก็เป็นดาบสองคม พาเลสรู้ว่าลิเวอร์พูลอยากได้ และเกฮีก็ฟอร์มดี พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วย ถ้าเทียบกับกองหลังคนอื่นในตลาด ราคาสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านนี่ ก็ถือว่าเอ่อไม่ได้แพงเวอร์นะครับสำหรับนักเตะระดับนี้
ค่ะ ก็น่าสนใจว่าสุดท้ายจะจบที่เท่าไหร่ แล้วเหมือนว่าเกฮีจะไม่ใช่เป้าหมายคนเดียวของลิเวอร์พูลในตำแหน่งนี้
ครับ มีอีกชื่อหนึ่งเข้ามา
เลโอนี่ ดาวรุ่งจากปาม่า ออนสไตน์บอกว่ามีการติดต่อตัวแทนนักเตะไปแล้ว แล้วตัวนักเตะก็ดูสนใจจะย้ายมาด้วย
ใช่ครับ สื่ออิตาลีอย่าง Corriere dello Sport ก็รายงานคล้ายๆกันว่า เลโอนี่แจ้งปาม่าแล้วว่าอยากย้ายทีม
แล้วทางปามาเขาว่าไงบ้างคะเรื่องค่าตัว
รูมาโนรายงานว่าปาม่าต้องการมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกเงื่อนไขเพิ่มเติม คำว่ามากกว่าเนี่ยก็น่าคิดครับว่า ยี่สิบห้า ล้านอาจจะเป็นแค่ราคาเริ่มต้น
ดูเหมือนคนนี้จะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตมากกว่าเกหินะคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ เกฮิดูพร้อมใช้งานทันที ส่วนเลโอนินี่ก็คือดาวรุ่งที่ต้องปั้นต่อ
แล้วที่น่าจับตามาก ๆ เลย คือมีรายงานจาก The Times กับ Team Talk บอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะเอาสองคนเลย ทั้งเกหิทั้งเลโอนี
อันนี้น่าสนใจมากครับ
คือเซ็นกองหลังสองคนในตลาดเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนกลยุทธ์ที่ชัดเจนนะ อย่างที่เบนเจคัพส์เขาวิเคราะห์ไว้ คือเกฮิอาจจะเข้ามาเป็นตัวหลักระยะสั้นถึงกลางได้เลย ส่วนเลโอนินี่ก็คือการลงทุนสำหรับอนาคตไกลๆ พอล จอยส์ถึงกับพูดถึงความเป็นไปได้ว่าดีลแพ็คคู่นี้อาจจะรวมรวมกันแล้วสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลย
โห เจ็ดสิบ ล้านนี่ก็เป็นการลงทุนกับแนวรับที่เยอะมาก แต่ก็อาจจะจำเป็นนะคะ
ครับ เป็นการสร้างทีมที่มองทั้งปัจจุบันและอนาคตไปพร้อมๆกัน
โอเคค่ะ มันถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ เคสอีซักดูเหมือนนักเตะจะมุ่งมั่นมากที่จะย้ายออกจากนิวคาสเซิลแม้สโมสรจะยังตั้งราคาสูงอยู่
ครับ ชัดเจนมาก
ส่วนดีลเกฮีกับลิเวอร์พูลนี่ตกลงส่วนตัวได้แล้ว แต่ยังต้องคุยเรื่องค่าตัวกับพาเลสกันต่อ
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญสุด
เลโอนีเป็นอีกเป้าหมายที่น่าสนใจ เป็นดาวรุ่งแล้วก็แสดงความต้องการย้ายทีมเหมือนกัน
ครับผม
และที่เซอร์ไพรส์นิดนึงคือมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นกองหลังถึง สอง คนเลย ทั้งเกฮีและเลโอนี
ครับ ซึ่งถ้ามองภาพรวมจากทุกเคสที่เราคุยกันเนี่ย และอิงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหลาย ๆ เจ้าที่เราอ้างถึง เราจะเห็นเลยว่าตลาดนักเตะยุคนี้มันมีพลวัตที่น่าสนใจจริง ๆ ทั้งเรื่องอำนาจต่อรองของนักเตะที่ดูเหมือนจะมากขึ้น กลยุทธ์ของสโมสรที่ต้องคิดรอบด้านขึ้น แล้วก็การที่ข่าวจากหลาย ๆ แหล่งมันชี้ไปทางเดียวกัน ก็ช่วยให้เราพอจะประเมินสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เลยค่ะ ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ แรงกดดันจากความต้องการของนักเตะที่ชัดเจนแบบนี้ บวกกับตัวเลขค่าตัวที่เริ่มมีข่าวออกมาเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเร่งให้สโมสรต่างๆ ทั้งฝั่งซื้อฝั่งขาย ต้องรีบตัดสินใจรีบปิดเดีลกันมากขึ้นแค่ไหน
ครับผม
ก่อนที่สถานการณ์หรืออาจจะมีตัวแปรอื่น ๆ ในตลาดมันจะเปลี่ยนไปอีก
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ ครับในช่วงต่อจากนี้
ค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้